สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับ ครูอุนะคะ หรือครู MARISA วันนี้นะคะ เราจะมาเรียน ใน หน่วยที่สามนะคะ Lesson ทรีนะคะ เรื่อง Hi อ่าคำว่า Hi นะคะ ก็คือแปลว่าสวัสดีได้เหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าการใช้ Hi เนี่ยใช้ในการกล่าวทักทายออกเสียงสะกดและบอก อ่า ก็คือแบบใช้ ทักทาย เหมือนทักทายเพื่อนที่สนิทกันนะคะ แบบเป็นการทักทายแบบไม่ทางการนะคะ <coughs> อ่ามานักเรียนมาดูกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ อันนี้เขาก็ให้เราเติมบทสนทนานะคะ เขาบอกว่าน้องๆคิดว่าเด็กทั้งสี่คนนี้จะพูดทักทายกันอย่างไม่เป็นทางการว่าอย่างไร ซึ่งครูบอกแล้วว่าคำว่า Hi เนี่ยจะใช้แบบไม่เป็นทางการนะคะสำหรับเพื่อนสนิทเพื่อน อะไรอย่างนี้นะคะอ่านี้นักเรียนเติมไปเลยค่ะ Hi H I เติมนี้ทุกคนเลยนะคะ H I อ่าเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนักเรียนเปิดมานะคะ หน้าต่อไปเลย หน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ หน้าที่ ยี่สิบสอง ก็จะเป็น listen and say ฟังและพูดนะคะ อ่าเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังก่อนรอบหนึ่งนะคะ Hi I am Lisa. What is your name? สวัสดี ฉันชื่อลิซ่า คุณชื่ออะไร Hi Lisa. My name is Jack. อ่าหวัดดีลิซ่า ฉันชื่อแจ็ค อ่ะ อันนี้นะคะก็ เป็นการทักทายแบบด้านบนเลยก็ Hi I am Lisa. Hi I am Tom. อันนี้เขาบอกว่าให้วาดหน้าตัวเองแล้วก็เดี๋ยวครูจะใส่เป็นชื่อตัวเองไป Hi I am มา ลิซ่า อ่าแล้วเดี๋ยว จะวาดหน้าคร่าวๆนะคะ นักเรียนก็ วาดหน้าคร่าวๆของตัวเองไป อ่าเรียบร้อยค่ะ อันนี้ข้างล่างเขาก็จะมีบอก เป็น เป็นทริคเล็กน้อยนะคะ Hi สวัสดีใช้พูดทักทายเหมือนคำว่า hello เช่น Hi Joe หรือ Hi I am สมบัติ อ่ะทีนี้เรียนเปิดไปหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าที่ ยี่สิบสาม หน้าที่ ยี่สิบสามนะคะ ก็จะเป็นเพลงเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟัง ชื่อเพลงนะคะ Hi how are you Hi how are you I'm fine. Hi how are you? I'm fine. Hi how are you? I'm fine. How are you? I'm fine. I'm fine. I'm fine. นักเรียนก็ไปใส่ทำนองเอานะคะ ส่วนคำศัพท์ในบทนี้นะคะ อ่ะ คำแรกนะคะ B E L L bell กระดิ่ง F O R K fork fork ส้อม S P O O N spoon spoon ช้อน B R O O M broom broom ไม้กวาด M A T mat mat เสื่อ อ่าเสร็จแล้วนักเรียนเปิดหน้าต่อไปค่ะ หน้าที่ยี่สิบสี่ หน้าที่ยี่สิบสี่เขาบอกว่า ฝึกพูดและคัดประโยคทักทายนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการพูดโดยใช้คำว่า hi อ่ะเดี๋ยวมันมีรอยปะนะคะ นักเรียนเขียนตามรอยปะไปเลยนะคะ อย่าลืม นี่ เขียนตามไปเลยค่ะ รอยปะ มีรอยปะตรงไหนนักเรียนเขียนไปเลย อ่ะเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟัง Hi Tom Hi Ann Hi Lisa นะคะ ง่ายๆ ทักทาย ใช้ Hi <coughs> ข้อสองเขาบอกว่า เติมบทสนทนาการทักทายและแนะนำตนเองให้ถูกต้องนะคะ อ่ะ อันนี้ ค่ะ อันนี้นะคะ เขาบอกว่าข้อหนึ่ง Hi แล้วก็ต้องเป็นอะไรคะ มาเขามี am แล้วก็ Ann ฉะนั้นข้างหน้าก็ต้องเป็น I Hi I am Ann แล้วอันนี้เขาจะต้องถามเป็นชื่อใช่ไหมคะ ฉะนั้นอันที่หายไปก็จะต้องเป็น what W H A T What is your name N A M E ต่อไปลิซ่านะคะลิซ่าก็บอก Hi H I Hi I am Lisa A M นี่นะคะ ต่อไปข้อสองนะคะ ข้อสอง อันนี้นักเรียนดูคนนี้เขาตอบ hello ฉะนั้นแสดงว่าคนนี้เขาก็จะต้องใช้ hello เหมือนกันนะคะ อ่า อันนี้เขาจะใช้เป็น hello H E double L O hello I am John ครูเอาชื่อ John นะคะ J O H N แล้วจอห์นก็ถามอีกว่า what is your name นั่นนี่ก็ดูประโยคข้างบนเลยนะคะ ดูตามประโยคข้างบนได้เลย What is your name อ่ะ ต่อมานะคะ ผู้หญิงคนนี้เขาก็จะต้องตอบ hello I am ครูจะเอาชื่อ Mary นะคะ M A R Y I am Mary เสร็จแล้วนักเรียนเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า อันนี้ง่ายเลยนะคะ เขาบอกฝึกคัดและออกเสียงตัวอักษรนะคะ อันนี้นักเรียนคัดได้เลยค่ะ อยู่บ้านนักเรียนคัดไปเลยนะคะ มันจะมี E พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ E พิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็ F พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ F พิมพ์เล็กนะคะ มันจะมีวิธีเขียนอยู่ มีลำดับตัวเลขให้นักเรียนเขียนโค้งตามนะคะ เดี๋ยวนี้ครูขอผ่าน เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบหก อ่ะ ยี่สิบหก เหมือนกัน จะเป็นตัว G G พิมพ์ใหญ่นะคะ G พิมพ์เล็ก H พิมพ์ใหญ่ H พิมพ์เล็กนะคะ อันนี้เดี๋ยวนักเรียนไปเขียนหลังจากดูคลิปจบแล้วก็ได้นะคะ เพราะมันเป็นคัดลายมือเขียนตอนไหนก็ได้ เดี๋ยวครูขอผ่านไปก่อน อ่ะ หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ <coughs> อันนี้เขาบอกว่า ข้อหนึ่งนะ เรียงประโยคเหล่านี้ให้ถูกต้อง แล้วจับคู่ฝึกพูดประโยค อ่ะ เขาบอกว่าให้เรียงประโยคให้ถูกต้อง ประโยคที่ให้มาเนี่ยนักเรียนมัน มันสลับกัน มันไม่ใช่วิธีการพูดที่ ที่ถูก ฉะนั้นเราก็ต้องมาเรียงนะคะ เรียงใหม่ให้มันเป็นวิธีการพูดที่ถูกต้องนะคะ ข้างหน้า เดี๋ยวเราต้องเขียนตัวเลขลงไปด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูดูก่อน เลขหนึ่งนะคะ แอนบอก my name is Ann เลขสอง แจ็คเขาบอก what is your name อ่าข้อสาม แจ็คบอก Hi I am Jack ข้อสี่ แอนบอก Hi Jack อ่านักเรียนคิดว่าเอาเลขไหนขึ้นก่อนคะ อ่า ตัวเลขแรกที่เอาขึ้นก่อนนะคะ ก็คือเลขสามอ่านักเรียนเขียนเลขสามลงไป แล้วก็เขียน ดึงประโยคลงมาทั้งประโยคเลย อ่าแจ็คเป็นคนพูดประโยคนี้นะคะ อ่าแจ็คเขาบอกว่าอะไรข้อสามเขาบอกว่า Hi I am Jack อ่าเลขต่อไปเลขต่อไปนะคะ แอนแอนก็ต้องตอบแจ็คละ ก็จะต้องเป็นเลขสี่ อ่าแอน แอนบอกว่าไงคะ แอนบอก Hi Jack ต่อไปเลขต่อไปก็ต้องเป็นเลขสอง แจ็คก็ตอบกลับแอนนะคะ แจ็คตอบกลับแอนว่า What is your name อ่ะ What is your name ทีนี้แอนเหลือข้อไหนคะ ข้อหนึ่ง แอน แอนตอบกลับว่า my name is Ann อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปข้อสองเขาบอกว่า ดูภาพ เขียนคำศัพท์ และโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำศัพท์ พร้อมฝึกออกเสียงและบอกความหมายนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือเขามีรูปภาพให้ เราจะต้องเขียนคำศัพท์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราเอาคำศัพท์ไปโยงกับรูปภาพนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะเริ่มเขียนเป็นคำศัพท์ก่อนแล้วค่อยโยงทีหลังนะคะ อ่ะ อันแรก มันต้องเป็นคำว่าอะไรคะ อ่า เป็นคำว่า broom B R double O M broom ไม้กวาดนะคะ ต่อไป ข้อ ข้อต่อมานะคะ มันจะต้องเป็น mat นะคะ มี M มาให้แล้วก็เติม A T mat เสื่อ ต่อไป มีตัว L สองตัวเลยนะคะ double L นะคะ ต้องเป็นคำว่า bell B E double L ต่อไปคำนี้นะคะ มันต้องมี อะไรคะ ช้อนนะคะ spoon S P O O N spoon ต่อไปข้อ ห้า ข้อ ห้า นะคะ fork fork F มีให้แล้วก็เติม O กับ R อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาโยงคำว่า broom broom โยงไปหารูปไม้กวาดค่ะ ต่อไป mat โยงไปหารูปเสื่อ ต่อไป bell โยงไปหากระดิ่ง ต่อไป spoon spoon โยงไปหารูปช้อน และ fork fork โยงไปหารูปส้อมนะคะ อ่าเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใน lesson โฟร์นะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนักเรียนก็คอยติดตามดูนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูไปแล้วนะ บ๊ายบาย